มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมครับพ้อกันจันทร์ถึงศุกร์ครับ5 โมงครึ่งฮอด6 โมงแลง พ้อกันสดๆครับเมื่อนี้วันจันทร์ที่ 13 นะครับ เพิ่งจะผ่านวันเด็กมา โอ้ปีนี้เป็นวันเด็กที่อากาศหนาวครับทางอีสานอุณหภูมิ 10 องศาแน่ 11 องศา บางจังหวัดก็ 9 องศานี่บ่นับยอดภูนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้เด็กน้อยกับม่วนครับมีบรรยากาศเพราะฉะนั้นวันเสาร์วันเด็กเพราะวันอาทิตย์เนี่ยถ้าผมมีรายการตุ้มโฮมเฮาก็เลยรวบรวมเอาบรรยากาศ วันเด็กตามที่ต่างๆเอามาให้พี่น้องตุ้มโฮมได้เบิ่งกันนะครับ นอกจากนี้ช่วงที่2พี่น้องครับ วงการแคนเฮานี่ภาคอีสาน บ่มีไผบ่ฮู้จัก พ่อครูสมบัติ สิมหล้า เพิ่นเป็นหมอแคนตาพิการ แต่ว่าได้รับฉายาว่าหมอแคนเทวดาแปลว่าบ่ธรรมดาครับ เพิ่นไปมาแล้วทั่วโลกวงการแคนฮู้จักทุกคนนะครับเดี๋ยวมาฟังเพิ่นเว้าแล้วก็มาฟังเสียง ลายแคนที่เป็นลายเรียกว่าลายประจำตัวลาย signature ของเพิ่นเพิ่นคิดค้นขึ้นมาลายรถไฟเป็นยังไงนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับเนื่องจากว่าช่วงนี้นี่มันเป็นช่วงอากาศหนาว หนาวประเภทที่ว่ากรุงเทพนี่มีคนใส่ ผมเห็นคนหนึ่งเขาบอกว่ากรุงเทพมีอากาศหนาวเป็นของตนเองว่าซั่นคือว่าธรรมดากรุงเทพมันบ่หนาวหรอกครับเพราะปีนี้กรุงเทพมันหนาวก็เลยรู้สึกว่าอากาศหนาวก็มีคือกันประเทศไทยนี่แต่ว่าทางอีสาน สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็ดีหรือว่าตาม ทุกจังหวัดนะครับหนาวประเภทที่ว่าต้องใส่เสื้อเป็นเสื้อหนาวแล้วครับเพราะว่ามันอากาศ 10 องศา 8 องศา 9 องศา ก็คล้ายๆเข้าไปเที่ยวต่างประเทศที่อากาศแบบนี้นะครับมันก็หนาวแบบนั้นแหละช่วงแรกเข้าไปเบิ่ง บรรยากาศงานวันเด็กที่ผ่านมานะครับก็เป็นความสนุกสนานให้หลายคน ได้ย้อนวัยเด็กของเจ้าของไปนะครับ มือแรกมองแรกนี่ไป เบิ้ง อากาศ ไปเบิ้งอากาศหนาวก่อนครับนะไปเบิ้งอากาศหนาวก่อนครับ อยู่ อากาศหนาวจากประเทศจีนครับเป็นมวลอากาศเย็นครับมัน ละลอกใหม่เนี่ยมันแผ่ลงมา ก็เลยนี่เป็นภาพมือเช้าด้วยครับนี่มือเช้าครับ อากาศมันก็หนาวเย็นลงมาต่อเนื่องครับ 4-5 องศาครับ อันนี้อยู่บ้านท่าเดือครับหมายว่าอากาศเมืองจีนนะครับมันแผ่แล้วว่าประเทศไทยนะครับ อันนี้อยู่บ้านท่าเดืออยู่ตำบลสันผีเสื้ออยู่อำเภอเมืองเชียงใหม่ครับอุณหภูมิ11องศา11องศาก็ถือว่าธรรมดาแล้วครับ พ่อค้าแม่ค้าแท้บ้านก็ออกมาค้าขายจับไส้สอยกันนะครับเพิ่งผ้ากันไปหาเสื่อกันหนาวหมวกไหมพรม ส่วนหนึ่งก็อาศัย ไอ้ เตาอั้งโล่เนี่ยครับ ได้ ผิงไฟ อยู่ใสครับมันคือ ดอยอินทนนท์ครับพี่น้องยอดดอยอินทนนท์นี่ อยู่จอมท่องอากาศหนาวต่อเนื่อง วัดอุณหภูมิยอดดอย7องศาแต่ว่ากิวแม่ป่านลดลงเหนือ1องศาอุณหภูมิ ยอดหญ้าติดลบ 1.1 องศาก็เลยเกิดปรากฏการณ์ของหนาวจัดระดับจุดเยือกแข็งเกิดเหมยขาบในภาษาทางเหนือเพิ่นนะครับเป็นน้ำค้างแข็ง ต่อเนื่องมา2 มือแล้วครับ ขาวไปเบิดแล้วครับ หนาวคักถ้าเหมยขาบมานี่ก็แปลว่าหนาวนะครับ จากอากาศหนาว เข้าไปอากาศหนาว ของอีสานครับอยู่ยอดภูเรือนี่0 องศาครับพี่น้องครับแล้วก็ถือว่าหนาวจัดต่อเนื่อง2 มื้อนะครับเสาร์อาทิตย์มาต่อเนื่องถึงเสาร์วันจันทร์มื้อนี้นะครับ อากาศจังหวัดเลยลดลงจากมื้อวานนี่ 1-2 องศาครับ นี่ก็เป็นสภาพบรรยากาศนัก ท่องเที่ยวครับเพิ่นไป สัมผัสอากาศหนาวเย็นอาทิตย์ขึ้นอยู่อุทยานแห่งชาติภูเรือครับ ส่วนบ้านหนามแท่งอยู่บ้านหน้าสีเทียนอำเภอด่านซ้ายอุณหภูมิอยู่หมองหัน7 องศา ไทยบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ ก็ทนความหนาวมาทั้งคืนแหละครับก็ตื่นเช้ามากก็มานั่งผิงไฟ ให้คลายความหนาวเย็น ให้ร่างกายอบอุ่นก่อนที่แยกย้ายกันไป สวนไปหน้า นี่บรรยากาศแบบนี้นี่ ถ้าผู้ใดเป็นคนบ้านนอกคนอีสานเนี่ยผมเน้นครับว่าคนอีสานเพราะอีสานเฮาหนาวมาแต่ผมน้อยๆครับ คน ภาคอื่นบางที่ภาคใต้เพิ่นก็บ่มีแบบนี้ครับ โรงเรียนอนุบาลด้านซ้ายนะครับก็ เด็กน้อยก็ต้อง ใส่เสื้อหนาวแบบนี้แหละครับไปเรียนหนังสือนะครับ กิจกรรมตอนเช้าๆแบบนี้คุณครูเพิ่นก็พาให้มีกิจกรรมจักน้อยนะครับ ถ้าอีสานกับหนาวระดับมี น้ำค้างแข็งคือกันครับน้ำค้างแข็งถ้าอีสานเพิ่นเอิ้นแม่คะนิ่งครับอยู่หลายพื้นที่ทั้งอำเภอด่านซ้ายอำเภอภูเรือ ของจังหวัดเลยจะมีเกล็ดน้ำแข็ง มาเกาะตามหลังคารถเหรอตื่นเช้ามากครับ ตามยอดหญ้าตามกองฟื กองฟางครับ นะครับก็มีน้ำค้างแข็งคือกันนี่ครับแบบนี้ครับ แปลว่ามันอากาศมันเย็นระดับถึงจุดเยือกแข็งมันก็เลยมีแบบนี้ นะครับ อากาศหนาวแบบนี้พี่น้องครับเท่าที่ฟังจากกรมอุตุเพิ่นเนี่ย ยังบ่เบิดเลยครับ สิหนาวไปอีกเป็นสัปดาห์นะครับเพราะว่าปีนี้ ถือว่า เป็นปีที่พิเศษปีหนึ่งเพราะว่าคนไทยบ่เป็นพื้นที่หนาวเนาะเวลาเฮามีอากาศหนาวเฮาก็ถือว่ามันเป็น ของขวัญพิเศษจากธรรมชาติ พอเฮาอยู่กับความร้อนมาทั้งปีครับปีหนึ่งหนาวเนี่ยหนาวจักหน่อยเฮาก็บ่ว่าหยังกันครับหนาวมาหลายๆเฮายังมักกับเพราะว่าได้เที่ยวได้สัมผัสอากาศหนาวแต่ว่าสำหรับผู้ที่ เป็นผู้สูงอายุก็ดีเด็กน้อยก็ดีหรือคนที่มี โรคภัยที่มีปัญหากับความเย็นความหนาวก็ต้องระวังเจ้าของนะครับอย่าประมาทแต่ละปีบางที่นี่มันก็มีข่าวว่าผู้เฒ่าผู้แก่บางคนก็ถึงขนาดเสียชีวิตจากอากาศหนาวก็มีครับ ไปเบิ่ง บรรยากาศสีสันวันเด็กครับ ตอนนี้นะครับ จากอากาศหนาวเย็นที่ต้องเที่ยวเข้าไปวันเด็ก เริ่มไปขอนแก่นครับวันเด็กปีนี้มีเด็กมีผีมาหลอกเด็กน้อยครับมีผีฝรั่งผีจีนผีไทยไปเบิ่งบรรยากาศครับ นี่แหละครับเป็น วันเด็กแห่งชาติอยู่เทศบาลนครขอนแก่นอยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมือง พ่อแม่ผู้ปกครองพาเด็กน้อย ไปร่วมงานวันเด็กปกติกับเด็กน้อยกับไปวันเด็กบางที่ก็ต้องไปเบื้องรถถังไปเบื้องเครื่องบินนะครับแต่ว่าปีนี้ให้ไล่ของเด็กๆเนี่ยที่มักหลายคือบ้านผีสิงครับพี่น้องครับ มี เฮ็ดให้เด็กน้อย ย่านแหละครับเป็นแต่ย่านเข้าไปได้ผีเบื้องด้วยครับนี่บ้านผีสิงได้เข้าไปนี่ก็ ส่งเสียงร้องเสียงกรี๊ดแหละครับเพราะว่าผีมัน ผู้ใหญ่เฮาบางคนไปก็ยังย่านเลยครับไปฮอดผีในหันนะ เห็นว่าฟังเสียงมาดูเด็กน้อยเจอผี <laughs> แต่ว่า ก็เด็กน้อยเจอผีแล้วตกใจหรือย่านผีแล้วพอออกมาจากบ้านผีสิงก็ได้รางวัลแหละครับ ก็มีของขวัญปลอบใจ
สู้กลับนะคะ
เด็กน้อยก็มักครับแบบนี้ครับ
ก็เลยตัดสินใจให้ท่านผอ.อาทิตย์ เป็นหนึ่งในทีมเต้นเลยอดใจไม่ไหว
จากขอนแก่น เข้าไป มหาสารคามนะครับ อยู่หันวันเด็กเป็นโรงพยาบาลมหาสารคามมีคุณหมอมีพยาบาลครับมาแต่งตัวเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงหนูน้อยหมวกแดงนะครับ ออกมาตรวจสุขภาพมามอบขนมมอบของขวัญให้กับเด็กน้อย เด็กๆที่ไปงานวันเด็กนะครับ วันเด็กทุกๆปีครับ บรรดาเด็กๆก็อยากจะไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับ รับของขวัญแน่ของเล่นแน่นะครับแต่ว่ามีเด็กน้อยส่วนหนึ่งนะครับ ก็สุขภาพบ่ดีหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่ป่วยช่วงวันเด็กพอดีนะครับ ปีนี้ก็สามารถมีรอยยิ้มมีความสุขเพราะว่ามีพาเหรดของบรรดาคุณหมอคุณพยาบาล แต่งสุดแฟนซีอย่างที่เห็นนะครับ ไปมอบของขวัญให้กับน้องๆผู้ป่วยเด็ก ถึงเตียงนะครับในโรงพยาบาล แต่ว่า ถึงแม้ว่าสิป่วยก็ทำให้เด็กน้อยหรือเด็กๆที่มีรอยยิ้มขึ้นมาได้ครับ อันนี้อยู่อาคารสูติกรรมโรงพยาบาลมหาสารคามนะครับก็ ร่วมกันส่งความสุข มอบของขวัญเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยเด็กที่ต้องนอนพักรักษาในโรงพยาบาลในช่วงเทศกาลวันเด็กนะครับ เอาตุ๊กตาของเล่นขนมที่ได้รับบริจาคมาจากเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลและกับประชาชนทั่วไปเอาไปมอบให้นะครับ นี่แหละครับเบิ่งบรรยากาศ โอ้
รู้ไหมคุณหมอเป็นอะไร
เป็นความคิดที่ดีความคิดสร้างสรรค์ครับพี่น้องครับเพราะว่าเด็กน้อยบ่แม่นทุกคนที่ได้ไปเที่ยววันเด็กนะครับ จากสารคามเข้าไปที่ จังหวัดปราจีนบุรีครับอำเภอศรีมหาโพธิ์ครับมองหันก็มีกิจกรรมวันเด็กให้บรรดาเด็กๆร่วมทั้งผู้ปกครองได้ม่วนได้ซื่นกันนะครับที่สำคัญให้ไล่อยู่มองหันครับ คือหุ่น Predator ครับหุ่น Predator และก็หุ่นเหล็ก Transformer เด็กน้อยมักแน่นอนครับอันนี้เอาไปเบิ้ง นี่แหละครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ท่าตูมนี่แหละครับ อยู่อำเภอศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีเพิ่น เอาหุ่นเหล็ก Transformer 5 โตครับนี่ครับ มาตั้งโชว์ภายในงานแล้วมีคนสวมชุดคอสเพลย์เป็น Predator นี่แหละครับเด็กน้อยสนใจครับ ผมก็เห็น ไปโชว์อยู่ตามงานต่างๆนี่ครับห้องขนาดผู้ใหญ่เขายังมักเลยครับโอ้หุ่น Predator เด็กน้อยผู้ปกครองก็มาถ่ายเซลฟี่กับเพิ่นล่ะครับนะครับบางคนก็ยังย่านนะครับนึกว่าของแท้ครับ <laughs> แต่งตัวคือครับ นอกจาก Predator มี Transformer แล้วก็ยังมีบรรดาเหล่าขุนศึกจากทีมนักรบอ่อนทั่วครับ แต่งตัวเป็นนักรบโบราณนี่แหละครับ แสดงการต่อสู้ย้อนรอยประวัติศาสตร์ ระหว่างคนไทยกับพม่าครับ อีกสีสันหนึ่งที่กิจกรรมในงานวันเด็ก แปลกบ่คือไผก็คือแข่งขันกันจับปลาไหล นะครับเดี๋ยวสิเห็นนะครับ จับปลาไหลจับปลาจับกบ ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับอยู่บ้านท่าอำเภอศรีมหาโพธิ์ ผู้ปกครองก็มาล้อมวงกันเสียนะครับสนุกสนานครับ โอ้มีหลายรูปแบบตัวนี้วันเด็กนี่
ปลาไหลบวกกันดิ้นด้วยตอนนี้ ถุงไว้ก่อนครับใหญ่จริงหรือเปล่าใหญ่จริงหรือเปล่านะครับ
ที่จับได้ปะ ไหนโชว์ให้พี่หน่อยดิ โอ้โห
เดี๋ยวท่านครับแน่นอนคืนนี้
ใช่ไหม
ปีหนึ่งก็มีมื้อหนึ่งนะครับ1 ปีมีหนเดียว วันเด็กตั้งแต่เด็กน้อยยันเด็กโตนะครับก็ได้มีโอกาสแบบนี้เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็หากิจกรรมต่างๆมาอยากให้เด็กน้อยได้มีความสุขมีความสนุกสนานผ่อนคลายนะครับเพราะเด็กน้อยเนี่ยบ่แม่นว่า บ่มีงานทำสิบ่เครียดนะครับเด็กน้อยก็เครียดจากการเรียนด้วยกันเพราะฉะนั้นวันเด็กหนึ่งวันก็เป็นวันที่ผู้ใหญ่ให้ความสำคัญนะครับผมว่าทุกคนก็ผ่านวันเด็กมาแล้วจังเฮาอายุเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาชีวิตนึงก็ต้องคิดถอดวันเด็ก ช่วงหน้านะครับอย่าพลาดมารู้จักกับหมอแคนที่ได้ชื่อว่าหมอแคนฉายาหมอแคนเทวดาพ่อคู่สมบัติสิมหล้าแต่ว่าช่วงนี้เฮาสิปิดเบรก ไปด้วย ความน่าฮักของเด็กน้อยครับผู้หนึ่งครับน้องไตรคุณ น้องไตรคุณนี่บอกภาษาอีสาน ออกมาอ้อนแฟนคลับ เป็นประจำเลยครับไปฟังน้องไตรคุณครับ
สวัสดีครับเฮ็ดอีหยังอยู่ครับกินข้าวไปครับ คิดฮอดแต่คุณบอกครับแต่คุณบอกอีสานคือบอกครับแต่คุณหาทุกคนเด้อครับ บ๊ายบายครับพบกันไหมเด้อครับเพราะว่าสวยเบาค่อยๆก็เจ็บมันแบบคือเก่าเหรอครับ ยิงไปแล้วเพราะว่าแคบบอ ออกไปเลยบอ ข้าวเลือกมาสู่เก็บมามาจะออกเหลืองกระบอย่านว่าหมาไหม แทน ที่เขาบอตอบเช็ดบอแมนเขาบออ่อนเฟส และเขา บออ่อนซ่อนตัวหญิงแทนแทน
ครับเข้าสู่ช่วงที่2ของตุ้มโฮมครับมื้อนี้พิเศษครับช่วงที่2นี่เฮามีแขกพิเศษ เป็นระดับปรมาจารย์ทางการเป่าแคนครับ ที่เรียกว่าปรมาจารย์เพราะว่าเพิ่นเป่าแคนได้หลากหลายรูปแบบ เป่าเก่ง เรียกว่าเขาถึงศาสตร์ทุกอย่างของการเป่าแคน ที่สำคัญครับเพิ่นพิการทางสายตา แต่ว่าเดินทางเป่าแคนไปโชว์กันทั่วโลกมาแล้วเป่ากับดนตรีฝรั่งดนตรีสากลเป่ากับดนตรีไทยได้สารพัดรูปแบบนะครับ ปรมาจารย์แคนผู้นี้ นะครับ อยู่จังหวัดมหาสารคามครับแคนนี่ เรียกว่า เป็น เครื่องดนตรี ที่ประจำเรียกว่าประจำชาติของคนอีสานก็แล้วกันเพราะว่า ถ้าดนตรีอีสานก็มีพิณมีแคนแต่ว่าแคนนี่เขาว่าเป็นเครื่องดนตรีที่เลียนแบบเสียงธรรมชาติของนกกาละเวกครับพี่น้องแต่ว่าการเล่นแคนนี่ก็บ่ง่าย แต่ว่าแคนเป็นดนตรีอีสานก็จริงแต่ว่าสามารถที่มี มีเสียงเป่ากับเครื่องดนตรีที่เป็นดนตรีสากลได้นะครับ ปรมาจารย์ผู้ที่พูดถึงนี่นะครับ เพิ่นได้ฉายาหมอแคนเทวดา พ่อครูสมบัติ สิมหล้า ไปฟัง ลายแคนที่เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นครับ
ไก่ย่างจ้าไก่ย่าง เตรียมหลอดจะเตรียมหลอด โอเลี้ยงจ้าโอเลี้ยง ดังสะเพียมครับดังสะเพียมครับ เขาโค จ้าเขาโค ดังสะเพียมครับดังสะเพียมครับ ลูกพี่ด่วน
โอ้สุดยอดอีหลีครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องที่บ่แม่นคนอีสานที่บ่เคยฟังแคนฟังแล้วก็ต้อง ยอมรับในฝีมือเพิ่นจริงๆครับ ปรมาจารย์ทั้งด้านเป่าแคน พอครูสมบัติสิมหล้าลายที่ฟังไปเมื่อสักครู่นี่ชื่อว่าลายรถไฟพี่น้องสิสังเกตเห็นบ่ครับเพิ่นประยุกต์จากลายแคนของคนอีสานให้มีบรรยากาศของความม่วนซื่นคล้ายๆกับนั่งรถไฟไปสิมีคนมาขายของทั้งรถไฟเห็นบ่ครับเพิ่นสามารถเอาแคนนี่เลียนเสียงเว้าได้ ไก่ย่างไก่ย่างหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ <laughs> เราสามารถเป่าแคนเป็นคำเว้าได้ครับนี่แหละครับ พอครูสมบัติเนี่ยตอนนี้เพิ่นอายุ62แล้วครับแต่ว่ายังบ่หยุดเป่าแคนแต่ว่ากะที่เป่าหน่อยลงแต่ว่าผันตัวเองมาเป็นครูสอนลูกศิษย์ลูกหา ทั่วไปเลยครับ ทั้ง เด็กน้อยวัยรุ่นผู้เฒ่าผู้ใหญ่กับมานะเพิ่นเนี่ยครับเพิ่นเนี่ยสตูดิโอไว้ครับสตูดิโอนี่อยู่กลางทุ่งนาครับอยู่บ้านวังไห้ อยู่ตำบลวังไม้ อำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเฮ็ดไว้สอนลูกศิษย์ที่มาเรียนกับเพิ่นนี่แหละครับนะครับ พ่อครูสมบัติเนี่ยเพิ่นบ่ได้ตาบอดมาแต่เกิดได้ครับตอนเกิดยังบ่บอด แต่ว่าเล่ากับเป็นคนแบบคนอีสานบ้านนอกทั่วไปเกิดมาจากการทำคลอดของหมอตำแย่ หมอตำแย่เอายาพิษขนาดครับไปหยอดตาเพิ่นครับ เพิ่นก็เลยติดเชื้อและตาบอด ตอนตาบอดตอนน้อยๆยังบ่ฮู้ความอยู่ครับ พอเพิ่นเป็นหมอแคนเพิ่นก็เลยสอนให้ ตั้งแต่น้อยๆเลยครับ ก็อยากให้พอครูสมบัติมีอาชีพในอนาคตไปฟังเพิ่นเว้าให้ฟังครับ
พอเริ่มต้นตั้งแต่อายุพ่อ10ประมาณ6ขวบครับเริ่มต้นมาครับผม
อืม
6ขวบ
6 ขวบแล้วก็เป็นมีผู้ใดน้อเป็นอาจารย์
ครับ อาจารย์พ่อมีประมาณ4-5คนครับ
ครับ
ผู้เป็นอาจารย์สอนแคนพ่อ ผู้แรกก็คือคุณพ่อวงสิมลาเนี่ยนะครับเป็นพ่อของพ่อเองครับ เราเป็นอาจารย์สอนแคนเราเคยเป่าแคนมาก่อน คือคนสมัยก่อนเป่าแคนนี่ด้วยมากเป็นลายพื้นฐานครับเพิ่นก็สอนให้พ่อ คือเพิ่นก็ไปว่า ประกวดแคนในที่หนึ่ง ได้โล่ได้เงินรางวัลบ่หลายครับ100 กว่าบาทสมัยก่อนๆครับ ตำบลวังชัยตอนก่อนเนาะเพิ่นก็เป็นแชมป์หมอแคนคือกันเพิ่นก็สาธิตการเป่าแคนบอกพ่อตั้งแต่พ่อเป็นเด็กน้อยครับนี่ครับ
อืม
เพิ่นเป็นหมอแคนโบราณนี่แหละวงตรงให้ฟังเลย หมอแคนโบราณหมอแคนเก่าสอนแคนบ่มีโน้ตมีหยังเลยลูก เพิ่นสอนแคนให้พ่อ พ่อก็เลยจำเอาครับนี่จำเอาการจำ
ครับ
ครับก็เพิ่นบอกว่ามีคุณพ่อเป็นครูแล้วก็มี อาจารย์แค้นอีก 2-3 คนที่มาสอนเพิ่นสอนแบบบ่ต้องมีโน้ตแหละครับ จำเอา นะครับเป็นลายพื้นฐานเราเก่งมากก็เลย หมายถึงว่าก็ประยุกต์ขึ้นมานะครับ ไปหัดเป่า เพิ่นมีความชำนาญนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยไปเปิดหมวกอยู่ 4-5 ปี เป่าแค้นให้กับหมอลำดังๆสมัยก่อนครับเช่นหมอลำบัวผันดาวคะนองหมอลำคำพันธ์ฝนแสนหา วิรัตมาแข่งแล้วก็เลยยึดอาชีพจนฮอดมือนี้แหละครับพอครูสมบัตินี่เป็นวิทยากรให้กับสถานศึกษาต่างๆระดับประเทศนะครับวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์มหาวิทยาลัยมหาสารคามวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลเพิ่นก็มาครับ แล้วก็เคยแสดงกับวงดนตรีดังๆร่วมทั้งเล่นกับออเคสตรามาแล้วครับไปฟังเพิ่นตอนเล่นกับออเคสตราครับ นี่แหละครับหมอแคนเทวดาของแท้ครับ พ่อสมบัติเพิ่นบอกว่าวงใหญ่ๆที่เพิ่นไปเล่นแล้วมีความภูมิใจ มีอยู่2วงวงแรกก็คือวงฟองน้ำของอาจารย์บลูสแกสตันครับอยู่8 ปีครับบ่ธรรมดาผู้ใดอยู่กับฟองน้ำได้นะครับเลขวงหนึ่งนะครับเพิ่นกับมาอยู่ ตอนนั้นบ่ได้อยู่ประจำแต่ว่าเพิ่นมาสอนอยู่มหิดลนะครับวิทยาลัยดุริยางคศิลป์นี่แหละครับก็เลยมา อยู่กับอาจารย์สุกรีเจริญสุขนี่ก็เป็นเอกอุด้านดนตรีผู้หนึ่งนะครับเพิ่นภูมิใจหลาย เพิ่นบอกว่าโอ้เป็นคนบ้านนอกบ้านหน้าเป็นหมอแคนจากอีสานแต่ว่าได้ชื่อว่ามาสอนถึงระดับมหาวิทยาลัยครับอันนี้เพิ่นบอกทีมงานของเราพี่บอกก็เพิ่นนะครับเพิ่นบอกว่านี่แหละ ชีวิตของเพิ่นถือว่าโอ้มากไก่หลายครับ หมอลำพิการทางสายตาหมอแคนพิการทางสายตาแต่ว่าสามารถ ที่จะเอาความรู้ความสามารถนี่ไปผสมผสานไปถ่ายทอดได้ทุกหลากหลายนะครับ เอาละครับนี่คือบางว่าพี่น้องผู้ใดบ่เคยหูจักเพิ่นก็หูจักเพิ่นในมือนี้แต่ว่าสำหรับหมอแคนทั่วไป หูจักเพิ่นดีครับแล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของบรรดาหมอแคนทั่วไปนะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าเฮาสิพา ไปเบิ่งกับสถานที่ ท่องเที่ยวอีกแล้วครับเพราะว่าหนานี่มันเป็นอากาศดีแล้วก็อยู่ช่วงปีใหม่นะครับยังสิเที่ยวอยู่นะครับ เข้าไปปิดเบรกด้วยไล่ รับไล่แค้นของพ่อสมบัติอีกไล่หนึ่งครับเป็นการปิดเบรกไปเลยครับ ไล่ล่ำซิ่งครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการครับเรามีเวลาอีกนิดหน่อยครับพาไปเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวผมว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นครับมองนี้ชื่อว่าพันโขดแสนไข่นะครับอยู่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับพ่อเขานาหนาวน้ำในแม่น้ำโขงสิลดระดับลงก็เลยปรากฏโขดหินเกาะแกงต่างๆโผล่ขึ้นมากลางแม่น้ำโขงนะครับพัฒนาเป็น หม่องท่องเที่ยวเป็นหม่องชมวิวนะครับ ชื่อหนึ่งเอิ้นกันว่าแกรนด์แคนยอนกลางแม่น้ำโขงครับเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับแนวหาดทรายหาดหินขนาดใหญ่ อยู่พรมแดนไทยลาวครับถือว่า อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นแปลกทางธรรมชาตินะครับไปเบิ้งนะครับอยู่อำเภอสังคมนะครับ มีต้นไคร้อยู่หันหลายก็เรียกว่าพันโขดแสนไคร้นะครับ โอ้งามงามครับเอาให้เบิ้งสั้นๆเพื่อเป็นการแนะนำเดี๋ยวจีเฮ้าจีให้เบิ้งละเอียดถึงความสวยงามอีกต่อหลังนะครับมื้อนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเบิ้งตุ้มโฮมครับสวัสดีครับ
ไปตีละไปละตุ้มโฮม ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสานมาโซเล